สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับเป็น เช้าวันที่สิบสี่นะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อีกแป๊บเดียวก็จะหมดปีหมดเดือนไปแล้วครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ กลางเดือนของ ปีหกห้าแล้วนะครับเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ มื้อนี้หลังจากที่บ่ได้อัปเดตนะครับ อยู่ไฮอยู่ส่วนคือเก่าแล้วครับ บ่ได้อัปเดตให้ พี่น้อง มาเบิ่งนานพอสมควรนะครับ บ่ค่อยมีเวลาครับต้อง อยู่กับงานจักเอียงเป็นเอียงครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็อากาศเย็นสบายดีนะครับนี่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่แถวบ้านเมืองเลย นะครับอยู่เมืองเลยแถวๆบ้านก็ประมาณสิบ หก สิบเจ็ดองศานะครับอากาศเย็นพอดีสบายดีนะครับพี่น้องก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่เป็ดไก่ก็ยังเลี้ยงพอได้อยู่ได้กินแล้วครับหลังจากก่อนหน้านี้ นะครับเยอะเลี้ยงไว้หลายแล้ววันนี้ประสบภาวะ ดูแลบ่ทั่วถึงก็เลยประสบปัญหา นะครับนี่ก็เหลืออย่างละ บ่กี่ตัวนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เป็ดอะครับนี่เป็ดเทศนี่ มีเป็นร้อยตัวเลยนะครับ อันนี้ไก่ดำ อันนี้ไก่งวงนะครับก่อนนี้เป็นเก้าตัวสิบตัวก็ขยายพอพันธุ์ได้เป็น พอสมควรอยู่ก็เลย อ่าบ่ตรงจุดตรงเป้าปานใดครับพี่น้องครับในการ อ่าบางทีคิดว่า อ่ามันจะพอเลี้ยงเยอะแล้วมันจะดูแลไหวหรือว่าจะ อ่าเอาเป็น ค่ายเป็นชุดเป็นล็อตเป็นเที่ยวมันก็บ่ดังคิดดังหวังไว้นะครับพี่น้องมาเจอปัญหาอ่าฝนที่ผ่านมานะครับฤดูฝนที่ผ่านมาตกชุกตกชุมบ่มี ลืมหูลืมตาเลยพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ไก่อ่าเป็นโรคนะครับตายนี่ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับตอนนี้บ่ได้ อ่าเน้นในการ ฟักไข่ฟักมันออกลูกออกเต้าไว้ ค้าไว้ค่ายคือแตะก้อนแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเรา เฮ็ดคือเก่าแล้วมันก็ บ่ตรงบ่ตรง โจทย์ที่เราต้องการนะครับต่อตอนนี้ก็เฮ็ดแบบ แบบพออยู่ได้พอได้อยู่ได้กินเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย นะครับอ่ามาสิพาไปอ่าอัปเดตเรื่องต้นไม้อ่าช่วงนี้มันก็อาจจะหน้าแรงบังเอิญผมมาอยู่ไม้นี่บ่ทัน อ่ามี น้ำมีทานะครับพี่น้องเนาะก็เลย บ่ทันมีน้ำมีทาเทื่อนะครับก็เลยต้องคนน้ำมาจากที่อื่นก่อนหน้านี้ฝนตกก็สำรองน้ำ เอาไว้ใช้ไล่พอสมควรอยู่แต่ว่าก็ อืม มันใช้หมดนะครับทั้งให้เป็ดให้ไก่กินนะครับเนาะแล้วก็ไว้หดน้ำต้นไม้ อ่าไปดู อ่าต้นไม้ที่ผมหลงไว้ปลูกไว้แล้วกันหลังจากที่ ย้ายมาจากส่วนข้างในเนาะครับเนาะมาอยู่อยู่ตัวนี้ก็ประมาณ ประมาณปีนึงแล้วแล้วให้ครบปีแล้วถึงเดือน ปีกว่าๆแล้วครับถ้าถึง มีนาเมษา ที่จะถึงนี้ก็คงจะเป็น ปีกว่าๆคือกันนะครับประมาณปีปีน้อยๆอะครับผมไปไปเบิ่งกันนะครับสำหรับต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับว่ามัน สิอัปเดตให้เบิ่งว่ามีต้นอย่างแน่นะครับพี่น้องไป นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งแล้วกันนะครับนี่ ต้นกัญชา อ่าก็ปลูกไว้ใช้ไว้กินนี่แหละครับเพราะว่า อ่าถ้าจะ ให้ปลูกเป็นล่ำเป็นสันเป็นกิจจลักษณะเป็นธุรกิจในเรื่องเงินเรื่องทองก็คงบ่ตอบโจทย์หรอกครับพี่น้องเพราะว่าชาวบ้านเฮาบ่คงบ่มีปัญญา ที่จะไปเฮ็ด กัญชาที่เป็นแปรรูปหรือว่าเป็น ผลผลิตที่มันได้ตรงตาม ตรงตามความต้องการของตลาดหรือว่าที่เป็นคือจังรัฐบาลเพิ่นว่าก็คงเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรอยู่นะครับ ยิ่งตอนนี้รัฐบาลก็ พยายาม แก้ไขปรับปรุงก็มีคัดค้านนู่นนี่นั่นกันไล่ เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับพรบกัญชงกัญชานะครับเห็นตกสภาไปหลายรอบแล้วนะครับรัฐบาลเพิ่นก็ได้แล้วก็สภาล่ม มีหลายผู้หลายคนก็คงจะติดตามข่าวข่าวทางรัฐบาลอยู่นะครับ ส่วนหนึ่ง มันช่วง เป็นช่วงที่ เกี่ยวว่างของกฎหมายนะครับเกี่ยวกับพรบกัญชงกัญชาเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับ นั้นเพราะฉะนั้นเขาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่แหละครับนี่แต่ว่าบังเอิญว่าผมก็ปลูกเรื่อยๆถ้ามันมี หลายมากมายมันก็ บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังอะเนาะครับเนาะเอาไว้ใส่ต้มใส่แกงไว้ต้มกิน ธรรมดานี่แหละครับไว้ ใส่ต้มเป็ดต้มไก่มื้อนี้แหละนะครับเก็บไว้ ชงเป็นชาดื่มก็แค่นี้แหละพี่น้องเบิ่งแต่บังเอิญว่า กัญชาเนี่ยครับแถวๆเมืองเลยเนี่ยผมคิดว่ามันปลูกบ่ยากหรอกครับพี่น้องเบิ่งนี่ผมใส่แค่ขี้ไก่ที่เลี้ยงไว้นี่แหละครับพี่น้องต้นแต่ละต้น พี่น้องเบิ่ง ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้องใหญ่ขนาดเลยทีแรกผมนึกว่ามันมันบ่ยศโตขนาดนี้แค่พี่น้องครับนี่ เนี่ยครับเนี่ย เมื่อวานเพิ่งฉีดน้ำส้มขวนไม้ไปนะครับนี่ อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวเมียนะครับคิดว่าก่อนหน้านี้มันมีตัวผู้กับ ตัวกระเทยกระท่อนทิ้งไปแล้วล่ะครับท่อนไปใส่ต้มเป็ดต้มไก่ละบังเอิญก็ เป็นหน้าเล้าไก่นะครับพี่น้องนี่หน้าเล้าไก่ ก็เลยปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับปลูกใส่ตะกร้าเนี่ยแหละครับบังเอิญคราวที่แล้วผมบ่ได้ฝังตะกร้าดินไว้แต่ตอนนี้โอ้โหงามขนาดเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ผสมดินอีหยังมากมายแล้วครับพี่น้องเพียงมีขี้ไก่อ่าอยู่นำที่เลี้ยงไว้เห็นบอกครับเนี่ยก่อนหน้านี้ต้นประมาณเท่ากับ เท่ากับเข้มก็ว่าได้อะครับนะ แต่ว่าพอมาย้ายใส่กระถางแป๊บเดียวนะครับนี่พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ งามเลยครับขี้ไก่นะครับ นี่ในขณะเดียวกันผมก็เพิ่งปลูกกะหล่ำลงไปนะครับเอาพอได้อยู่ได้กิน นะครับ ปลูกกะหล่ำ ดงดาวเรืองพี่น้องคือขี้ไก่เลยนะครับทั้งๆที่ผมน้ำอาจจะบ่เต็มที่ปานใดนะครับเนาะ นี่ดูแต่ละต้นดู ดูพี่น้องเบิ่ง นี่ กัญชาแต่ละต้นหูยต้นแทบเท่าแขนนะพี่น้องใส่ที่ขี้ไก่อย่างเดียวเลยครับพี่น้องปุ๋ยอย่างอื่นแทบบ่ได้ใส่เลยครับผสมแกลบกับดิน แถวๆนี้แหละแล้วก็เอาขี้ไก่โรยหน้าประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์กว่าๆครั้งหนึ่งประมาณนี้แล้วแต่จังหวะนะครับ โรยไปก็รดน้ำให้เพียงพอต้นนี่ดูพี่น้องความสูงท่วมหัวผม นี่ดูอย่าง ยอดบักสูงเลยพี่น้องครับแต่ละต้นงามอัศจรรย์ ต้นกล้าพันธุ์แต่ละต้นผมคิดว่ามันน่าจะตายแล้วล่ะ แต่พอเอามาลงดินมาปรับเปลี่ยนใหม่โอ้ อันนี้ฝรั่งห้องปอซื้อพี่น้อง นี่ฝรั่งห้องปอซื้อเพิ่งเพิ่งปลูกมาเมื่อเมื่อกลางกลางฝนเนี่ยครับกลางกลางฝนบ่แม่นต้นฝนหรอกนะครับพี่น้องนี่ตอนนี้ก็อาจจะ ก็เจริญงอกงามดีนะครับพี่น้องนี่ ใบโตเพราะว่าได้น้ำก็เริ่มออกมากออกหน่วยแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ บ่ได้ใส่ แต่บ่ได้บ่น่าจะไว้อะเนาะครับเนาะ นี่บังเอิญสั่งซื้อมาจากนั่นมันเป็น เออผมบอกว่าเป็นเป็ดม่วงว่าซั่นครับแต่ว่าก็ บ่น่าจะใช่อ่ะนะครับเนาะ นี่ครับเนี่ยกระปุกพอได้อยู่ได้กินแล้วครับหน้าแรง ปลูกนิดหน่อย หน้าฝนก็ตกมากก็เลย นี่ชบาแม่เปิ้ล นี่พริกกะเหรี่ยง นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกัญชานี่ครับ กัญชากัญชงเนี่ย ก็ ถ้ามันบ่ตอบโจทย์หรอกครับถ้าเราไปปลูก ตามกระแสเพิ่นปลูกหวังซิค้าขายเป็นเงินเป็นทองเป็นธุรกิจคงเป็นที่เรื่องยากพอสมควรสำหรับชาวบ้านทั่วไปเนาะครับเนาะตอนนี้ยิ่งมีพรบกัญชงกัญชายังคาราคาซังอยู่รัฐบาลก็เห็นแต่สภาล่ม นะครับส่วนใหญ่ ทางฝ่ายค้านทางรัฐบาลนั่นแหละครับ เพิ่นก็ห่วง ไปกับการลงพื้นที่การห้าเสี่ยงนะครับพี่น้อง เพราะว่าใกล้จะเลือกตั้งในช่วง ประมาณเดือนมีนานะครับรัฐบาลก็เลย ดูนั่นอยู่นี่บังเอิญว่า ก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้เอาน้ำผึ้งเอ่ยไอ้น้ำส้มขวนไม้มาฉีดนะครับ อันนี้เพิ่งหามามาเลี้ยงไว้นะครับบังเอิญมีสองตัวนะครับ แม่บ้านตั้งซื้อว่าเงินทองนะครับขี้เล่นนะครับพี่น้องครับนี่ เราว่ามีตัวนี้ก่อนหน้านี้ดำ ตัวดำตัวหนึ่งพี่น้องมึงแต่ว่า มีคนเข้ามาในส่วนเลยครับเข้ามาในส่วน ก็เลยน่าจะเอา อุ้มไปแหละครับตัวนี้ก็เลยเลือตัวเดียวแล้วพอดี มีมู เออเพิ่นก็เขาเจ้าเอาแมวมาปล่อยไว้อีกสามตัวพี่น้องนี่ดู แมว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 นี่พี่น้องเบิ่ง แมวสามตัวเลยโอ้ ทีแรกก็บ่อยากเลี้ยงหรอกผมก็บ่ค่อยมักค่อยชอบปานใดเนาะครับแต่ว่าก็บ่ได้ว่ามันดอกแต่ว่า หามาเลี้ยงไว้บังเอิญว่าเอาแมวมาอยู่นี่เดี๋ยวดูพี่น้องเบิ่ง นี่มันก็กวนแมวจน หม้อนั้นนะครับมันก็บ่มีหมูเนาะครับพี่น้องเนาะมาอ่ะมาเบิ่งเรื่อง อ่าพืช ที่จะที่ปลูกไว้แล้วกันครับนะก็มีนี่แหละครับนี่ฝรั่งฮ่องปอซื้ออีกตัวหนึ่งที่ปลูกใส่ ใส่เข่งนะครับถ้าผู้ใดมีพื้นที่ อ่าน้อยๆอย่างเงี้ยครับปลูกไว้หน้าบ้านหน้าซองนี่กินได้เลยนะครับพี่น้องนี่ผมห่อเริ่มห่อแล้วเริ่มก็จะได้พอกินแล้วครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยอ่าประมาณอีก ประมาณเดือนอีก ประมาณต้นต้นเดือนหรือว่ากลางเดือน กลางเดือนประมาณกลางเดือนมกราก็จะได้ได้กินแล้วครับฝรั่งฮ่องปอซื้อเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับฝรั่งไต้หวัน นี่ครับถ้าต้นเล็กๆพอดีอุดมสมบูรณ์ นะครับก่อนหน้านี้ผมปลูกมาปีสองปีแล้วแต่บ่ได้ดูแลเพิ่งเอามาปลูก เอามาดูแลจริงๆจังๆปีนี้แหละครับเนี่ยเพิ่งบ่กี่เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าติดลูกดกขนาดพี่น้องนี่ครับพี่น้องฝรั่งฮ่องปอซื้อฝรั่งไส้แดง อ่าผมก็จะได้ห่อไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ต้นมันบ่โซบ่ใหญ่ครับ ก็ห่อไปแล้วเจ็ดนะครับจะเอาเพิ่มเติมอีกประมาณรุ่นนี้ก็ประมาณที่จากสี่ห้าหน่วยพอได้กินนะครับเนาะ บ่ได้ เอ่อเพราะว่าต้นมันอย่างนั้นอยู่ก็ ก็ปลูกไว้อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณห้าสิบหกสิบต้นนะครับมีทั้ง สุยมี่นะครับแล้วก็ฝรั่งฮ่องเปาซื้อ เอ่อ แป้นกิมจูฝรั่งไร้เม็ดนะครับฝรั่ง ลายสายพันธุ์อยู่นะครับอันนี้พริกกระเรียงนะครับนี่งาม ใส่ขี้ไก่อย่างเดียวเลยครับพี่น้อง ดูต้นท่อมครับเนี่ย เนี่ยยังท่อมเนี่ยปลูกไว้สามสี่ห้าต้นก็พอได้เคี้ยวได้ต้ม กินแล้วครับพี่น้อง บ่ยังมากมายเราปลูกไว้หลายก็ บรู้ไปจะมันไปไปค่ายมาได้หรอกครับก่อนหน้านี้กระแสมันมานะครับ อพอรัฐบาลประกาศให้เป็น บ่แม่นเป็นยาเสพติดเป็น ประเภทห้าแล้วก็ คน ปลูกกันเต็มบ้านเต็มเมืองก็บ่ได้ มีราคาค้างวดอีหยังแล้วนะครับมีทุกบ้านทุกซองนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ กระท่อมนะครับนี่กระปุกน้ำหัวน้ำส่วนพอได้อยู่ได้กินแล้วครับนิดหน่อยนะครับนี่ แต่ว่ากัญชากระปุกไว้อย่างละ พันไส้พันละต้นสองต้นนะครับนี่ เอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งทุเรียนปกติผมปลูกทุเรียนมาบ่เคย แตกยอแตกใบป่านนี้จะเทือบังเอิญพอดีนะครับปีนี้ได้ดูแลรักษาในจักน้อย นะครับก็เลย เอ่อ น่าจะได้กินอยู่เพราะว่าแถวๆนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตส่วนผู้เพิ่นเป็นมากเป็นหน่วยให้กินแล้วก็ปลูกไว้ต้นสองต้น นะครับตามหัวตามส่วนตามหัวให้ปลายนาว่ามันอุดมสมบูรณ์ส่ำใดมื้อหน้าเดี๋ยวสิไป เอ่อเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาจะเบิ่งทุเรียนที่ผมเพิ่งปลูกประมาณกลางฝนนี่แหละครับ ไปเบิ่งกันนะครับผม พื้นที่มันก็มีหลายพอสมควรอยู่แต่ว่าผมก็ เฮ็ดในวงจำกัดนะครับเนี่ยอาจจะเฮ็ดเป็นเกษตรแบบปราณีตก็ได้นะครับเพราะว่าต้องการ ที่มันใกล้น้ำพอได้หิ้วได้หดนะครับซึ่งมาอยู่ก็ สภาพยังบ่ทันได้มีน้ำมีทาอยู่นะครับนี่ก็อยู่เนื้อที่ประมาณ สองสามไร่นะครับ กบก็ตอนนี้ อ่าเลี้ยงกบนี่ครับนี่ อ่ามันเอาอาหารให้กินก็บ่กินแล้วครับมันหน้าหนาวแล้วนะครับมันก็อยู่ใน ในนี่แหละเรืออาจจะบ่เห็นกบตัวกบจริงๆอะเนาะครับเนาะเรือประมาณสัก สิบโลแล้วครับก่อนนั้นนี่ก็ไปส่งเพิ่นหมดแล้วนะครับไปส่งมือละ ครั้งละเก้าโลสิบโลนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทุเรียนแล้วกันนะครับ เพิ่งปลูกเมื่อตอน เอ่อ กลางฝนที่ผ่านมาพี่น้องเบิ่งนี่ นี่อยู่ตรงกล้วยหอมทองพี่น้องเบิ่ง อ่าซึ่งมันได้ เนี่ยจะออกปีออกหน่วยแล้วพี่น้องนี่อีกบ่นานก็ออกแล้วครับเนี่ยแต่ว่าอุดมสมบูรณ์แตกลูกแตกไม้แตกก่อรากขนาดพี่น้องก่อนหน้าเนี่ยผมเคยซื้อเพิ่นมาเนี่ยตัวขนาดต้นขนาดเนี่ยครับเนี่ยขนาดเนี่ย ขนาดเนี่ยห้าสิบบาทเลยครับพี่น้อง แต่ว่าพอมาปลูกตัวเองอุ้ยลูกเต็มกอเลยนะครับเนื่องจากอ่าช่วงช่วงฝนที่ผ่านมานะครับเนี่ย ได้กินน้ำกบเปิดน้ำขี้กบที่ล้างชาล้างมาพี่น้องเบิ่งนี่ต้นทุเรียน เนี่ยเพิ่งปลูกมา กลางฝนหรือไปไปปลายฝนด้วยซ้ำนะครับเนี่ย เนี่ยก็ปลูกธรรมดาแบบง่ายๆนี่แหละครับแต่ว่าก็ ปีนี้ได้ดูแลนะครับได้ ปกติปลูกเราจะบ่มียอดจังซี่เลยครับเนี่ยทุเรียนทำนะ เพิ่งซื้อมาต้นประมาณร้อยห้าสิบบาทประมาณ เพียงหกเข้านี่แหละครับต้นนี้ นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่า ผมบ่มั่นใจว่าจะรอดหนาวนี้หรือบ่ถ้าอากาศเย็นจัดๆนะครับเห็น กรมอุตุบอกว่าจาก เมื่อวันที่สิบสี่ สิบห้าไปจนฮอดวันที่ยี่สิบก็อากาศก็คงจะหนาวพอสมควรนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นะครับพี่น้องเบิ่ง นี่กระท่อมนะครับนี่กล้วยหอมทองรุ่นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าการดูแลมัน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 บ่นั่นกันนะครับพี่น้องเงาะเงาะเพิ่งปลูก หมดฝนแล้วถึงปลูกนะครับเนี่ยอีกประมาณสองปีก็คงจะ ได้กินแล้วจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งแล้วกันพี่น้องนี่ถ้าบ่ได้กินน้ำ ต้นกระท่อมนี่มันจะมักอากาศที่ชุ่มชื้นมักอากาศที่ เย็นนะครับเออมัก มักน้ำมักน้ำครับว่าไงชอบน้ำนี่พี่น้องเบิ่งดูยอดสินะครับพี่น้องนี่ โอ้โหยอด ปกติผมปลูกทุเรียนที่ผ่านๆมาหลายปีแล้วนะครับปลูกปีใดก็ตายทุกปีทุกปีเลยครับแต่ว่าปีนี้นี่พี่น้องเบิ่งสังเกตถ้าเป็นแบบเนี้ย คิดว่ามันคงจะรอดแน่นอนเลยแต่ว่าต้องให้น้ำทุกมื้อแหละครับก็หิ้วมาหด เอาบัวรดนี่แหละครับบัวหดน้ำเขาเลยละมาลด ให้พื้นมันชุ่มแต่เมื่อวานเพิ่งไปเอา ฟางเข้ามานะครับเนี่ย ฟางเข้ามาก็จะได้มาห่มให้มันนะครับเพราะว่า เจออากาศเย็นๆหนาวๆก็คงจะนั่นเดี๋ยวพี่น้องอุดมสมบูรณ์มากเลย นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับผม ก็ปลูกทุกอย่างแหละครับปลูกหลายอันหลายอย่างอันใดได้กินก็โอเคบ่ได้กินก็แล้วไปนะครับพี่น้อง อันใดบ่ได้กินก็ เอ่อค่อยว่ากันก็มี อย่างได้กรีดประมาณ ส่วนนี้อยู่ประมาณสองร้อยต้นนะครับนี่ อันนี้น้อยนา อันนี้มันมันห้านาทีนะครับเอาไว้ต้มไว้เห็ดของหวานกิน นี่มะกรูดนะครับก่อนหน้านี้ผมปล่อยปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ อยู่ส่วนเก่าก็มีเยอะอยู่ครับแต่ว่าอันนี้เพิ่งมันกำลังจะผลิใบผลิแตกยอแตกใบไหมแล้วครับนี่ นอกจากนั้นก็มีเรื่อยๆแหละครับนี่มันกินแล้วก็ทิ้งๆคว้างๆมันก็เกิดมาแล้วครับพี่น้อง นี่ฝรั่งห้องปอซื่อคือกัน นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่เงาะกะ เออเพิ่งปลูก เนี่ยก่อนหมดฝนพอดีครับพี่น้องเนาะเพิ่งมาแล้วมันไม่มีเวลาปลูกแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยตรงนี้ต้นหน้าแรงก็ต้องขนน้ำ มาพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วการเหตุการณ์เกษตรหรือว่าปลูกต้นไม้มันปัจจัยหลักแท้ๆก็คือน้ำนี่พี่น้องเมืองธรรมดามันต้นมะ ฮุงมะกอกนี่ก็น่าจะได้กินแต่ว่า มะนาวเพิ่งลงไปนี่ครับเนี่ยแตกยอดแตกชอใหม่ก็จะติดมากแล้วครับเนี่ย แต่ว่ามันต้นมันยังเล็กยังน้อยอยู่นะครับ นี่ฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงนะครับเป็นฝรั่งไส้แดงแต่ว่ามันเป็นต้นกล้าเม็ดนะครับเนาะมันอาจจะ บ่เต็มที่เป็นไดนะครับ นี่เขาของกินมีทุกอย่างแหละครับแต่ว่าก็ อย่างเล็กๆน้อยๆอันใดได้กินก็ เอามากิน บังเอิญสั่ง ข้าวโพดมา ก่อนหน้านี้ปลูกลายเติบอยู่นะครับแต่ว่า เอาไว้สามต้น พี่น้อง เขาบอกว่าฟันเป็นเป็นข้าวโพดพม่า มันจะออก ทั้งสองข้างเลยครับเนี่ยพี่น้องออกข้างนี้ก็ออกข้างนี้ก็ออกข้างนี้ก็ออกนะครับในในโฆษณาใน Facebook เนี่ยครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วโดนลอกนะครับเฟซ ทึก ขายของบ่ตรงปกที่ตัวค่ายนะครับว่าไงซะนะครับเนี่ย โบกีเม็ดนะครับต้นโบกีเม็ด เป็นเงินร้อยสองร้อยไปมังมีออกไป อืมมันกะขี้ออนเหรอครับพี่น้องเขาเลยนั่นไปนี่พี่น้องมาเบิ้ง ทีแรกผมบ่ค่อยได้ดูแลรักษานี่ครับพี่น้อง ซื้อมา ต้นเลี้ยงแคะแกลนคาดว่าจะตายแล้วพอมาได้ทึกน้ำทึกทาในจังน้อยนะครับเนี่ยดูเบิ้ง ได้กินน้ำกินทา แล้วก็บำรุงดูแลเนี่ยแตกยอดไม้เลยครับพี่น้องครับ ใช้ปุ๋ยปรับปรุงดินไปแน่ แล้วก็เอานี่ครับนี่เม็ดปุ๋ยปรับปรุงดินแล้วก็เอา ขี้ไก่ที่อยู่ในเล้าในคอกนี่แหละครับนี่ อันนี้ใบอาจจะดำๆจักหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งฉีดน้ำส้มขวานไม้ไปนะครับรักษายอดรักษา การไล่เพี้ย ไล่แมงนะครับนี่พี่น้องเบิ่งอาจจะมีนั้นแต่ว่ารู้สึกว่า อ่ามันบ่น่ารอดบ่บ่บ่รอดตายซะหรอกแต่ว่า อ่าก่อนหน้านี้นะครับผมเหลือแต่กิ่งแล้วอะครับนะ นึกว่ามันจะตายแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่น่าจะ ตอนนี้มีมี มี วี่แววว่าจะรอดอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งแตกยอดใหม่เลยครับพี่น้องนี่ ปกติบ่เคยแตกยอดถ้าปลูกทุเรียนบ่แตกยอดปะนี้ อ่าหลายฟ้าล่าปีมาเป็นปีมาก็คงจะบ่รอดนะครับเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง นะครับอีกทางพุ่นเบิ้งนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ฝรั่งห้องปอซื่อนะครับพี่น้องนี่ ช่วงหน้านี้ปลูกบวบปลูกถั่วก็เลย เอ่อเครือมันคลุมไปเมื่อเลยก็เลยบ่ค่อยได้ใส่น้ำใส่ ปุ๋ยให้มันนะครับบ่ได้เอ่อรักษามันดีไปได้มันคลุมก็เลยยอดนั้นนี่ครับในลักษณะคลุมแบบนี้นี่บักโทเฮอันนี้ต้นนี้ห้องปอซื่อต้นนี้ ได้กินไป ลูกหนึ่งแล้วหวานกรอบดีขนาดเลยครับพี่น้องนี่ติดอยู่โลกลูกหนึ่งตรงนี้แหละแต่ว่าเพิ่งปิดไปกินนะครับ นะครับเอา สำหรับคลิปนี้ โดนๆจะได้มาอัปเดตให้ พี่น้อง เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ก็ หน้าแรงแต่ว่าก็ นี่ส่วนก็ยังกิจกรรมคือเก่า บังเอิญว่าปลูกกล้วยหอมทองเพิ่งมาครบรวบครบปีนี่พี่น้องเบิ่ง ก็เริ่มผลิดอกผลิเครือแต่ว่ามาทุกช่วงฤดูแล้งนะครับว่าบ่อยๆนะอันใดได้กินก็ พอได้กินก็กินนะครับติดติดติดเครือทุกต้นเลยครับพี่น้องครับ ติดเครือทุกต้นทุกต้นเลย นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ บังเอิญหน้าฝนบ่ติดเพราะว่า เพิ่งมาปลูกช่วงก่อนก่อนเนี่ยก่อนแลนะครับเนาะ ฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่นะครับนานๆจะได้อัปเดตคลิปมีหลายผู้หลายคนขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการทุกการติดตามนะครับ อ่านี่ดูนะครับที่ทุกอย่างทุกนี่มีต้นไม้หมดแล้วครับแต่ว่ามันทึกเครือคุมเครือบักทั่วเครือ ฟักทองนะครับอันนี้ดูดิ ต้นมันปูนะครับก็คงจะได้ มาแผ้วมาทางมาตัดออกนะครับเมื่อวานเพิ่ง ไปเอาเฟืองมาไว้คุมต้นไม้นะครับนี่แหละครับนี่นี่กับฝรั่งห้องปอซื่อ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับ คลิปหน้าถ้ามีจังไดสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ